ติวสอบเมทริกซ์ข้อที่ แปด นะครับ ข้อนี้มันก็เจ็บจี๊ดดีเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันนะ เขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A นะครับ มีสมาชิกเป็น A ศูนย์ ศูนย์ B A B เป็นจำนวนจริง ถ้าความสัมพันธ์เมทริกซ์นี้เท่ากับอันนี้ แล้วเมทริกซ์ A ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่เมทริกซ์อ่ะมาดูกันนะครับ ก็แปลว่าน้องๆจะต้องหา A B ตัวเล็กให้ได้นะครับว่าเป็นไปได้กี่แบบ ทีนี้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ที่ไม่รู้ว่าคุ้นเคยหรือเปล่ามาดูกันสินะฮะ อันที่หนึ่งก็คือตัว i ห้อยด้วยเลขสองมันคืออะไร มันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์สองคูณสองนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีมิติเป็นจัตุรัสสองคูณสองเนี่ยเขาก็เลยเขียนเลขสองเพียงตัวเดียวเป็นที่รู้กันนะครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือเลขศูนย์แล้วก็มีขีดข้างใต้ ตัวนี้มีความหมายว่าเมทริกซ์ที่สมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์แต่ว่าเขาต้องเขียนกำกับว่าเป็นสองคูณสองเพราะว่าเมทริกซ์ศูนย์มันมีมิติเท่าไหร่ก็ได้เนาะ ดังนั้นเราเข้าใจแล้วว่าอ๋ออันนี้คือเมทริกซ์เอกลักษณ์อันนั้นคือเมทริกซ์ศูนย์ส่วน A แล้วมี T ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า A transpose จำได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะหานะเราจะหาเมทริกซ์ A กับ เอ บี ได้อย่างไรมาวิเคราะห์กันนะครับวิธีทำเนาะยากไหมข้อนี้ดูทรงแล้วอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับบางคนจากสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะที่เขาให้มาก็คือ A เนี่ยมันจะมีสมาชิก A ศูนย์ ศูนย์ B นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการหา transpose A แล้วก็ transpose มันคืออะไรมันคือการสลับแถวเป็นหลักนะเปลี่ยนหลักเป็นแถวอ่ะครูก๊อบคัดลอกก่อนตัวนี้ยังไม่ได้ทำการ transpose นะครับเขียนตัว T ไว้ข้างบนเมื่อทำการ transpose ดูนะสมาชิกตำแหน่งหนึ่ง หนึ่งเมื่อสลับแถวเป็นหลักหลักเป็นแถวมันก็จะอยู่ที่เดิมคือหนึ่ง หนึ่งถูกไหมสมาชิกสอง สองเมื่อสลับแถวเป็นหลักหลักเป็นแถวก็จะอยู่ที่เดิมต่อมาสมาชิกตำแหน่งแถวหนึ่งหลักสองนี่นะแถวหนึ่งหลักสองเมื่อสลับแถวเป็นหลักหลักเป็นแถวจะลงไปอยู่ในตำแหน่งแถวสองหลักหนึ่งส่วนตัวล่างเนี่ยมันคือแถวสองหลักหนึ่งเมื่อ transpose มันจะไปอยู่ตรงแถวหนึ่งหลักสองทันไหม อ่า ตัวนี้คือการ transpose ง่ายๆเนาะ หลักการ transpose นะครับน้องๆ ไอ้เจ้าแนวทะแยงซ้ายบนลงขวาล่างเนี่ย มันคือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ให้มันอยู่กับที่นะ ให้มันอยู่กับที่ไปเลยแนวเนี้ย แล้วสะท้อนเฉพาะตัวที่ข้ามเส้นตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นการ transpose โดยอัตโนมัติ เข้าใจไหมอ่า นี่คือวิธีการ transpose นะครับ คือแนวทะแยงฟิกไว้นิ่งๆ ส่วนตัวที่อยู่ตรงข้ามเส้นก็สลับตำแหน่งกันแค่นั้นเอง ดังนั้นน้องๆจะได้แล้วว่า A transpose คือ A ศูนย์ ศูนย์ B นะครับ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ เมื่อ transpose แล้วมันได้ตัวเดิมเป๊ะเลย ทีนี้ครูก๊อบก็จะค่อยๆสร้างเมทริกซ์ตามเงื่อนไขของโจทย์คืออะไร เขาบอกว่านะฮะ จากที่โจทย์ให้ก็คือ A transpose ลบเมทริกซ์เอกลักษณ์คูณกับ A transpose ลบสองคูณเมทริกซ์เอกลักษณ์ แล้วเท่ากับเมทริกซ์ศูนย์ ดังนั้นครูก๊อบจะสร้างขึ้นมาเลยว่า อ๋อ วงเล็บที่หนึ่งคือ A ศูนย์ ศูนย์ B แล้วก็ลบกับเมทริกซ์เอกลักษณ์คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้คือวงเล็บแรก โอเคไหม ทำตรงๆไม่ต้องพลิกอะไรทั้งสิ้น ส่วนวงเล็บที่สองก็เหมือนกัน ก็เป็น A ศูนย์ ศูนย์ B แล้วก็มีสองคูณอยู่หน้าเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ ปิด ส่วนอีกด้านหนึ่งขอเขียนย่อๆว่าเป็นเมทริกซ์ศูนย์เฉยๆก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ดำเนินการบวกลบตามขั้นตอนไม่มีอะไรพิสดารเลยครับน้องๆ เนาะ A ลบหนึ่งนะ A ลบหนึ่งก็จะได้ A ลบหนึ่ง <laughs> ก็ได้เหมือนเดิม ถูกไหมอ่าก็เขียนตรงๆติดไว้นะ ติดไว้นะ A ลบหนึ่ง ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์แหละนะครับ ศูนย์ลบศูนย์ตรงนี้ก็ศูนย์แล้วก็ b ลบหนึ่งก็จะได้ b ลบหนึ่งโอเคไหมอ่าได้แบบนี้เนาะ ต่อมาในอีกวงเล็บหนึ่งนะ ในอีกวงเล็บหนึ่งยังไม่ได้ลบนะครับ ติด A ศูนย์ ศูนย์ B ไว้ แล้วเอาสองคูณเข้า มันจะกลายเป็น สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง อย่างนี้นะ อ่ะ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ทำไงครับ ก็จับข้างในนี้ลบกันคือ A ลบสอง นะ ตัวนี้คือ A ลบสอง ศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์อีก b ลบสองก็จะได้ b ลบสองโอเคไหม นี่คือเมทริกซ์ของวงเล็บหลัง ส่วนวงเล็บหน้าเราก็คัดลอกลงมานะครับ ก็คือ a ลบหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ b ลบหนึ่ง ส่วนทางด้านขวาก็คือเมทริกซ์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ขี้เกียจเขียนไม่ใช่อะไรก็ติดไว้งั้น ทีนี้เราก็คูณฮะ คูณยุบเข้ามาเลยก็คืออะไร แถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งใช่ไหม มันก็จะเกิด a ลบหนึ่งคูณกับ a ลบสองถูกไหมฮะ แล้วบวกกับศูนย์ แถวที่หนึ่งมาคูณหลักที่สอง มันก็จะเกิดศูนย์คูณกับศูนย์ใช่ไหม ศูนย์บวกกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ทันไหมครับ นะ a ลบหนึ่งเจอศูนย์ ศูนย์เจอ b ลบสองก็ได้ศูนย์หมด ต่อมาแถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งนะ ก็เอาศูนย์ไปคูณ a ลบสองได้ศูนย์ b ลบหนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ แถวที่สองคูณหลักที่สองก็ได้ศูนย์แล้วก็คูณกับ b ลบหนึ่งคูณกับ b ลบสองนะ บวกนะเมื่อกี้ศูนย์บวกด้วยอันนี้นะครับ ได้ตัวนี้ อ่ะ ลองเช็คดูซิ ตัวเองคูณถูกไหม ส่วนข้างขวานะ เมทริกซ์ศูนย์มันมีมิติเป็นสองคูณสอง ครูก๊อบก็แตกออกมาเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยาก แต่มันจะตกใจนิดนึงตอนที่พอเราเจอโจทย์ที่เราไม่คุ้นเคย มันก็จะแบบให้เวลาตกใจ สาม วินาทีอะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเราได้ความเท่ากันของเมทริกซ์น้องๆจะเห็นว่าสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งมันจะไปเท่ากับศูนย์ถูกไหม สมาชิกตำแหน่งสอง สองมันก็จะไปเท่ากับศูนย์เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจับคู่นะฮะ เราจับคู่ความเท่ากันเนี่ย น้องๆก็จะได้ว่า a ลบหนึ่งคูณกับ a ลบสองเท่ากับศูนย์และนะฮะ และ b ลบหนึ่งคูณกับ b ลบสองก็จะเท่ากับศูนย์ด้วย เราก็จะได้เหมือนแก้สมการจำนวนจริงเลย เพราะว่านี่เป็นสมการที่เป็นตัวเลขละ เราก็จะได้ a เนี่ยเท่ากับหนึ่งหรือไม่ก็สองถูกไหมมีสมาชิก มีคำตอบสองตัวที่ทำให้สมการเป็นจริง แล้ว b ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งหรือไม่ก็สองอ่าดังนั้นตอนนี้ a เราก็มีสองคำตอบ b เราก็มีสองคำตอบ ซึ่งมันมีอิสระต่อกัน ทันไหมมันมีอิสระต่อกัน ก็แปลว่าอะไรฮะ เมทริกซ์ A ของเรา นะ เมทริกซ์ A ของเรา มันมีสมาชิกเป็นยังไงเนาะ เมทริกซ์ A นะครับ สมาชิกที่โจทย์ให้มาคือ A ศูนย์ B เอ่อ A ศูนย์ ศูนย์ B ใช่ไหม มาดูกันนะ ตรงนี้นะ สมาชิกที่เขาให้มาคือ A ศูนย์ ศูนย์ B ทีนี้เจ้า A กับ B มันมีอิสระต่อกัน ถามความเป็นไปได้ใช่ไหมอ่ะ มันก็จะเกิดความเป็นไปได้ที่หนึ่ง ก็คืออะไร กรณีที่หนึ่งคือให้ A กับ B เป็นหนึ่งทั้งคู่ ก็จะได้เมทริกซ์อันที่หนึ่งละ กรณีที่สองก็คือเราให้ A เป็นหนึ่ง เราให้ B เป็นสอง มันก็จะเกิด A เป็นเมทริกซ์ที่สอง กรณีถัดมาถ้าเราให้ A เป็นสอง และ B เป็นหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเมทริกซ์ที่ไม่ซ้ำถูกไหม ถูกไหม เราจะได้อันที่สาม และสุดท้ายถ้าเราให้ A B เป็นสองทั้งคู่ น้องๆจะสังเกตว่าสี่เมทริกซ์ที่เป็นคำตอบเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนะฮะ A ที่เป็นไปได้นะครับ A ที่เป็นไปได้เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดสี่แบบนะ หรือสี่เมทริกซ์นั่นเอง โอเคไหม ก็ตอบว่าสี่ เนี่ยครับ คือให้เราหา A B ออกมาแล้วน้องๆก็เอา A B มาลองรันดูว่ามันเป็นไปได้กี่แบบ คำตอบคือช้อยที่สาม ทันไหมครับ นะฮะ ประมาณนี้นะ นี่ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดนะ ไม่ใช่แบบฝึกหัด ติวสอบเป็นข้อที่แปด ก็จะเป็นลักษณะของการให้ตัวแปรมาแล้วไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องได้คำตอบเดียว อาจจะได้หลายคำตอบ เอาคำตอบมารันดูว่ามันเป็นไปได้กี่แบบนะฮะ ที่ครูก๊อบบอกว่าทำโดยอย่าไปฝืน พยายามอย่าฝืน หมายความว่าไม่ต้องไปหาเทคนิคลัด เทคนิคเร็วว่า อุ๊ย มันต้องคูณกระจายต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ลองทำตรงๆดูบ้างนะ ทำตรงๆเนี่ยก็แทนลงไป เขาให้ transpose เราก็ transpose เขาให้ลบกับเอกลักษณ์เราก็ลบ เขาให้คูณเราก็คูณ ทำตรงๆ คิดไปตามน้ำเรื่อยๆ สุดท้ายมันจะได้คำตอบออกมาเอง อ่ะ ครูก๊อบเลื่อนหน้าจอให้ดูนะครับ อ่ะ ถ้าใครลองทำเอง มีอะไรตรงไหนติดขัดสงสัยไม่เหมือนกัน ทำแล้วมันไม่เหมือนกับที่ครูก๊อบทำก็สอบถามได้นะครับ เผื่อจะเจอจุดที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จะได้ปรับปรุงแก้ไขหายข้องใจกันไป โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่พยายามอยู่นะครับ พยายามต่อสู้เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่นะครับ เอาใจช่วยทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ